สวัสดีครับมา รีวิว ฝาสั่งสูงต่ำครับ ด้านนี้จะเป็นสูงด้านนี้เป็นต่ำเล่นกับลูกใสนะครับห้าหมุนครึ่ง ความแม่นก็ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ร้อยนะครับ แต่ลองเลยนะครับตอนนี้จะลองสั่งสูงดูนะครับ หกสี่สองสูงอยู่นะครับ สูงอีกที สูงนะครับหกสี่สอง เดี๋ยวลองสั่งต่ำดูนะครับ ด้านนี้เป็นต่ำนะครับด้านนี้สั่งต่ำ ตองเอียวเลยนะครับอีกทีนึงนะครับต่ำ สิบเอ็ดก็โอเคนะครับ จบรีวิวแค่นี้นะครับ